การตั้งค่าซูมให้กับระบบปฏิบัติการ Windows เอาละครับเราจะเข้าไปที่ซ o มนะครับที่เราติดตั้งไว้นะฮะในคอมนะฮะแล้วกดไปที่ Desktop นะครับ Desktop List Zoom อันนี้เราใช้ NVDA แล้วกด Enter ที่ Zoom นะครับ Enter Zoom Cloud Meeting Window แล้วเขาก็จะโหลดขึ้นมานะครับก็จะมีหน้า Sign นะครับแล้วก็อา่า บเราจะกดที่ Join นะครับ Join the meeting button. โอเคกด Join t e Meeting button. Focus. กด Space เข้าไปอันนี้อ่ากดแทบเข้าไปนะครับอันนี้เพราะว่าการตั้งค่าในใน Desktop Windows นะครับก็จะแตกต่างกับ iOS นะครับแล้วก็ Android นะครับ user. อ่า อันนี้เนมนะครับเขาก็จะให้เราใส่เนมนะครับอันนี้เนมเราเขใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเรานะครับอันนี้ก็จดจำชื่อนี้ไว้เมื่อใช้ในครั้งต่อไปก็ติ๊กไว้ถูกแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับเพราะว่าถ้ากดไปปุ๊บเขาจะไม่มีเสียงนะครับ Turn off อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับทำไมงั้นจะไม่มีภาพนะครับเราก็ใส่ไปโอเค m e e Please enter your name a user Remember turn off my cancel b u t Join meeting พอเสร็จปุ๊ก็กดจอยได้เลยนะครับแล้วก็รอคนที่เป็นโฮสต์นะครับหรือเป็นเจ้าของนะครับเปิดการประชุมก็ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ จบสำหรับ Windows นะครับจบสำหรับระบบปฏิบัติการ Windows เรียบร้อยครับ